สามเทคนิคในการเลือกเบอร์มงคลด้วยตัวเองมาฝากนะครับ เรามาดูซิว่าสามเทคนิคนี้มีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ
ช่วย
กดไลค์ กดแชร์ในช่องของอาจารย์ปีเตอร์ด้วยนะครับ สามเทคนิคในการเลือกเบอร์มงคลด้วยตัวเองนะครับ เทคนิคที่หนึ่งครับ ในเลขเจ็ดตัวหลัง เลี่ยงเลขศูนย์ครับ เราไม่เอาเลขศูนย์เลยครับ ลองดูนะครับว่าหยิบเบอร์มือถือ มือถือเช็คเบอร์ตัวเราเบอร์คนรู้จัก เบอร์คนในครอบครัวว่าเจ็ดตัวหลังมีเลขศูนย์หรือไม่ครับ อันนี้เราตัดทิ้งตัดออกไปก่อนเลยนะครับ เทคนิคแรกในการเลือกเบอร์มงคลครับ เทคนิคที่สอง เจ็ดตัวหลังอย่ามีเลขซ้ำๆกันเกินสามตัว อันนี้ต้องบอกว่าเทคนิคนี้สำคัญมากนะครับ บางคนนึกว่าเบอร์มือถือเจ็ดตัวหลังนี้เป็นเลขเบอร์มงคลที่ส่งเสริมเราดีที่สุดแล้ว แต่เราอย่าลืมมองว่าการที่มีเลขซ้ำๆกันเกินสามตัว จะทำให้อิทธิพลของตัวเลขตรงนั้นสูญเสีย หรือว่ามีการปรับโอนเอียงไป ไปในแนวแนวทางที่เขาเรียกว่าสุดโต่งมากเกินไปครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคที่สอง เทคนิคที่สามนะครับ เทคนิคนี้ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มเลขที่ต้องมีในเบอร์มือถือเจ็ดตัวหลังของเรานะครับ ได้แก่ หกหก หกห้า ห้าหก สี่ห้า ห้าสี่ หกสี่ สี่หก สองสี่ สี่สอง หกสาม สามหก เลขกลุ่มนี้จะส่งเสริมในเรื่องของการเงิน ความรัก การได้รับการอุปถัมภ์ มีบุคคลที่มาให้ความเมตตาและส่งเสริมกับตัวเรา กลุ่มนี้ถือว่าสำคัญมาก และจะสร้างโอกาสให้กับผู้ใช้ ให้มีโอกาสได้มากมายนะครับ วันนี้ก็มีสามเทคนิคนะครับ มาฝากในการเลือกเบอร์มงคลนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ได้นำสามเทคนิคนี้ไปใช้กดไลค์
ช่วย
กดแชร์ในช่องของอาจารย์ปีเตอร์ด้วยนะครับ